คนส่วนใหญ่ยังใช้โรลออนอยู่เพราะไม่เชื่อว่าโรลออนทำให้เกิดรักแร้หนังไก่ได้เป็นเพราะอะไรคะ
คนโดยส่วนมากก็จะคุ้นชินกับการใช้โรลออนทำให้เกิดรอยดำบริเวณใต้วงแขนครับเพราะเกิดจากการเสียดสีใช่ไหมครับหนังไก่เนี่ยเวลาที่มันจะเกิดนะครับมันใช้เวลากินเวลาได้อย่างยาวนานเลยครับก็คืออาจจะใช้เวลาเป็นปีครับก่อนที่จะเป็นขึ้นมาแต่เมื่อเป็นขึ้นมาแล้วนะครับก่อนจะรู้ตัวมันก็เป็นไปแล้ว ลักษณะของการเกิดหนังไก่ง่ายมากเลยครับคืออะไรสมมตินี่คือโรลออนนะครับเวลาที่เราเปิดใช้งานใช่ไหมแน่นอนเราต้องทำการข่มใช่ไหมครับข่มลงไปที่บริเวณรักแร้ถูกไหมครับเมื่อข่มรักแร้เกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะมีแรงกระทำระหว่างตัวของตัวลูกกลิ้งครับกับตัวของผิว และเมื่อเราทำการใช้งานครับดูนะ เราใช้งานปุ๊บเป็นลายงี้ใช่ไหมครับรูขุมขนจะถูกดึงขึ้น และอย่างนี้ปุ๊บรูขุมขนจะถูกดึงลงครับและลองคิดดูครับว่าเราถูเป็นเวลาต่อเนื่อง1ปีครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับรูขุมขนมันก็ขยายกว้างนั่นเองครับถูกไหมรูเคยแค่ 0.1 มิลลิเมตรอย่างเงี้ยกลายเป็น1เซนอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่กลับไป 0.1 มิลลิเมตรกลับคืนสภาพเดิมได้เพราะเนื่องจากว่าเกิดการถ่างและขยายอย่างถาวรไปแล้วทำให้รูขุมขนไม่เรียบนั่นเองครับดังนั้นนะครับการที่เรา